วันนี้ไม่รู้จะทำอะไรก็เลยมารีวิวห้องไปทำเล็กน้อย นี่คือสภาพเตียงของผมครับ ใช่คุณเห็นไหมล่ะ ลกว่าพาตรงนี้ก็ไม่ได้ต่อ นี่ครับคุณครับ ลกไหม <laughs> นี่คือ ตัวผมครับที่เป็นในตรง ในคือโลโก้ แบ็คกราวด์ช่องผมอะแต่คุณไม่เก็ตก็ ไอ้พวกตัวเนี้ย เนี่ย คือถ้าเกิดคุณสงสัยว่าไอ้มุมตัวนี้มันตรงไหน ไหนที่ผมหมายถึงก็ มันจะช่วงตรงเนี้ย มันจะประมาณเนี้ยนี่คือ background หลังช่องผมครับ และนี่คือมุมของห้องจริงๆ เนี่ย นี่คือตรงนี้ และนี่คือสภาพ อันนี้คือดินสอครับเพิ่งซื้อมาใหม่เลย เลยพอดี จะเอาไปใช้ในงานวาดรูปที่โรงเรียนอ่ะ และนี่คือตู้เสื้อผ้านะครับผม นะครับ นี่คือตู้เสื้อผ้าผมเอง ก็คงไม่ใหญ่มากหรอก อันนี้ตู้เสื้อผ้าอีกอันนึงครับ เสื้อผ้าเยอะไปไหนเนี่ย เตียงอีกอันนึงครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผม พัดลมตัวที่หนึ่ง มือสามซะด้วย พัดลมตัวที่สอง ก็เปิดมือสามกันแล้วก็เปิดแอร์ <laughs> ก็มีแค่นี้ไม่ค่อยมีอะไรอยากรีวิวหรอก ก็นะ นี่ก็คือช่องผมแหละ ไม่มีอะไรมากหรอก